จากหุ่นรองเท้าสตั๊ดกันว่าหุ่นรองเท้าสตั๊ดเนี่ยมันต่างกันยังไงกับหุ่นรองเท้า Converse นะว่ามันต่างกันยังไงกับหุ่นรองเท้า Converse แล้วทุกคนก็ส่วนมากจะซื้อหุ่น ผิดผิดกันมาใช่ไหมซื้อหุ่นผิดผิดกันมาเนี่ยหุ่นมีทั้งหมดเนี่ย 2-3 รูปแบบ ของการทำรองเท้า เห็นไหมเนี่ย นี่คือหุ่นที่เผามาใหม่ๆจากโรงงานนะหุ่นที่เผามาใหม่ๆจากโรงงานเนี่ย หุ่นที่เผามาใหม่ๆจากโรงงาน เนี่ย มันต่างกันยังไง เรามาดูกัน ในวิธีใช้หุ่นรองเท้าอ่ะ นี่คือหุ่นรองเท้าสตั๊ดเห็นไหมหุ่นรองเท้าสตั๊ดมีความแตกต่างกับหุ่นรองเท้าหุ้มข้อยังไง เนี่ย มีความแตกต่างกับหุ่นรองเท้าหุ้มข้อยังไงเห็นไหม แล้วรองเท้าคัตชู กับรองเท้า Converse ต่างกันยังไงกับรองเท้า Converse พวก Converse ก็ต่างกันอีกเห็นไหมเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับหุ่นรองเท้านะ เนี่ยเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับหุ่นรองเท้าทั้งหมด นี่คือตัว สำคัญของมันแล้วส่วนมากคนจะไปสั่งหุ่นผิดๆอย่างเนี้ยทุกคนว่าเป็นหุ่นรองเท้าสตั๊ดซึ่งมันอาจจะคล้ายๆกับรองเท้าสตั๊ดแต่คุณเห็นไหม มันไม่เหมือนกันนะ มันไม่เหมือนกันนะ หัวก็ไม่เหมือนกันอันนี้มันคือหุ่นรองเท้าคัตชูผู้หญิงไม่ใช่หุ่นรองเท้าสตั๊ดนี่คือหุ่นรองเท้าสตั๊ดคนจะชอบสับสนนะขอให้ทุกคนเอาไปเป็นความรู้กันนะ หัวมันไม่เหมือนกันตรงโหนกมันไม่เหมือนกันแต่มันอาจจะดูคล้ายคลึงกันนะแล้วรองเท้า Converse กับรองเท้าสตั๊ดก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมรองเท้าสตั๊ดจะไม่มีตอนไอเนี้ยมีเห็นไหมมี2ช่วง นะ เรามาสนใจเรื่องหุ่นเข้าใจหุ่นกันก่อนที่เราจะมาเป็นช่างรองเท้ากันนะมีอะไรปรึกษาถามพี่บังได้ต้องการจะสั่งหุ่นก็สั่งกับพี่บังได้นะเพราะพี่บังเป็นโรงงานหล่อขึ้นมา เพราะเราเปิดโมให้หมดแล้วเนี่ยเราสามารถหล่อขึ้นมาได้อย่าง ถูก และก็ไม่แพงมากจนเกินไปและสั่งเป็น pre-order ได้ สั่งได้ตามแบบตามไซส์ทุกอย่าง ทุกคนวันนี้บังจะพามาให้ดูหุ่นรองเท้ากันทำไมถึงบังไม่แนะนำให้ใช้หุ่นตัวนี้ นี่หุ่นตัวนี้คือผิดเห็นไหมแค่การเจียการอะไรเนี่ยมันยังเป็นลูกคลื่นเห็นไหม ความเนี้ยบมันไม่ได้ พลาสติกมันไม่ได้เรามาดูกันนี่เราสั่งเผามาจากโรงงานลอยละ เราสั่งหุ่นเผามาจากโรงงานนี่คือมาตรฐานนะแล้วมันเป็นหุ่นตัวใหม่ไงมันเป็น เวอร์ชั่นใหม่และเวอร์ชั่นเก่าจะเป็นอย่างนี้ ทุกคนเห็นชัดไหม ว่ามันความแบบ มันไม่แน่นเห็นไหมเห็นความเป็นลูกคลื่นไหมเห็นไหมเห็นความเป็นคลื่นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นี่คือหุ่นเก่าสมัยก่อนแต่ถ้าหุ่นใหม่นี่เห็นไหมดูความสม่ำเสมอของหุ่นใหม่ไม่มีเลยเห็นไหมเนื้อพลาสติกมันจะแน่นและหนากว่าต่างกันไหมต่างกันไหมเนี่ยต่างกันไหมเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมดูง่ายแล้วนี่ก็ดูแค่กล้องมันก็ยังมีลูกคลื่นเห็นไหม คือความแน่นหนาของมันไม่ได้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนื้อที่ดีจะต้องเป็นเนื้ออย่างเงี้ยเนี่ยพลาสติกที่ดีมีคุณภาพต้องเป็นอย่างนี้และอายุการใช้งานได้ถึง10 ปีเห็นไหม อย่างนี้2 ปี2 ปีก็น่าจะหรูนะ2 ปีก็น่าจะไปแล้วหรือปีกว่าๆก็ไปแล้วแต่พวกเนี้ย10 ปี10 กว่าปีอ่ะคือต่ำๆคือ10 ปีแต่อยู่ได้ถึง15 ปีเห็นไหมความต่างกันอันนี้เราสั่งขึ้นมาใหม่นะนี่เราสั่งขึ้นมาใหม่เห็นไหมเทียบ เห็นไหม เนี่ย ทำไมถึงต้องเอาหุ่นที่ สั่งเผาจากโรงงานสดๆร้อนๆนี่คือหุ่นที่ออกจากเตานะนี่คือหุ่นที่ออกจากเตานะ นี่คือหุ่นที่ออกจากเตานะหุ่นเนี่ยมันมีหลายแบบหลายสไตล์หลายขนาดแต่นี่เป็นหุ่นที่ออกจากเตาใหม่ๆเลยเนี่ยถ้าคนต้องการหุ่น รองเท้าเนี่ยเห็นไหม เราต้องเผามันขึ้นมาใหม่ โอเคนะรู้เรื่องนะ วัยรุ่นความรู้ให้รู้เรื่องหุ่นรองเท้าว่า แบบดีกับแบบไม่ดีมันต่างกันยังไงดูเนื้อก็รู้แล้ว ดูเนื้อของหุ่นรองเท้าก็รู้แล้ว เห็นไหม แล้วก็ยังมีอีกหลายหลายหลายแบบที่เราต้องเรียนรู้ มีหักครึ่งอีกมี2 ตอนอีกแต่เราเอาแค่ประมาณนี้ก็ใช้งานได้แล้วแล้วนี่ หุ่นสตาร์ทก็คือหุ่นสตาร์ทเห็นไหม หุ่นสตาร์ท มันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่เนี่ยคนก็ชอบเอามาใช้กันแต่มันไม่ใช่หุ่นสตาร์ทมันเป็นหุ่นรองเท้าคัชชูผู้หญิงรองเท้าคัชชูผู้หญิงที่เขาใส่ทำงานออฟฟิศอ่ะกับหุ่นสตาร์ทมันคนละเรื่องกันเห็นไหมมันคนละเรื่องกันมันคล้ายๆแต่มันคนละเรื่องนะต้องดูให้ชัดเจน รู้เรื่องวัยรุ่น